สวัสดีครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทวีปอเมริกาใต้นะครับ ซึ่ง มีชื่อภาษาอังกฤษว่า South America นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ อยู่ซีกโลกใต้นะครับซีกโลกซีกโลกใต้มีจำนวนมากนะครับ อาณาเขตของทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา และ ทวีปอเมริกาเหนือนะครับ รูปร่างของทวีปอเมริกาใต้นะครับ รูปร่างของทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีรูปร่าง คล้ายสามเหลี่ยมหัวกลับ มีฐานทางตอนเหนือ ส่วนทางใต้เป็นยอดแหลม มีเช่นเดียวกับทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ส่วน อาณาเขตของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ทิศเหนือติดต่อกับทวีป อเมริกาเหนือและทะเลแคสเปียนนะครับ ต่อไปทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแอตแลนติก นะครับแอตแลนติก ทางทิศตะวันออกนะครับของอเมริกาใต้ ต่อไปครับนักเรียน ทิศใต้ จดช่องแคบเดรกและจุดเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ทิศตะวันตกจดมหาสมุทรแปซิฟิกและคลองปานามานะครับ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งสี่ทิศนะครับ มีอาณาเขตที่ติดต่อกันดังที่คุณครูกล่าวไปแล้วนะครับ นั่นคืออาณาเขตของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ต่อไปครับทิศตะวันตกจดมหาสมุทรแปซิฟิก และ คลองปานามานะครับคลองปานามา ครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องอาณาเขตของทวีปอเมริกาใต้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ
ทั่วไทยปลอดภัยทุกที่มาวัดสร้างบุญ ช่วยหนุนดวงเราให้ดี หลวงปู่เปี่ยมบารมี อยู่ที่วัดไร่ อ่างทอง